สวัสดีครับผมมันพินกับ Channel feelthai ใน YouTube ครับก็ วันนี้ตอนเช้านะครับอยู่ที่ เมืองฮานอยนะครับตอนนี้เป็นตอก โงเวียนนะครับอันนี้ อยู่ที่ฮะ โหเวียนโสหมดโหเวียน <laughs> เจ้าของร้านเขาบอกว่าโสหมดก็คือเลขที่1นะครับโหเวียนนะฮะ นี่ก็ street backpacker hostel นะครับ ก็อยู่ในซอยนี้ครับเป็นย่านที่แบคแพคเกอร์มาเหมือนกับถนนข้าวสารนะครับ แม่ค้าเพิ่งหาลิ้นจี่ไปนี่ขายหมดเลยตอนนี้ลิ้นจี่กำลัง ออกในที่เวียดนามนะครับ ก็นี่เข้ามาที่ตรง นะครับ ที่พักที่นี่มีอาหารเช้าให้ด้วยนะครับก็ แล้วก็มีเบียร์ตอนเย็นนะครับตอนเช้ามีอาหารเช้าก็มีขนมปังฝรั่งเศสนะครับ แบบนี้นะฮะเรียกบาเก็ตนะฮะแล้วก็ไข่ดาวนะครับ หรือจะเป็นอาหารแบบเวียดก็ได้บอกเขาได้นะครับ ถ้าคุยกันรู้เรื่องนะฮะ แต่ถ้าคุยกันไม่รู้เรื่องก่อนเนี่ยจะเป็นแบบนี้นะฮะ แต่พอดีผมอยากจะเอาแบบที่นักท่องเที่ยวทั่วไปเขาทานก็จะมีกล้วยมาให้มีกาแฟนะครับจะเป็นกาแฟนมกาแฟดำก็ได้ ส่วนถังสีเงินๆที่เห็นตรงข้างหน้าผมเนี่ยจะเป็นเบียร์นะครับจะมีเบียร์ให้ทานด้วยตอนเย็น ฟรีเป็น happy hour ตั้งแต่ 5 โมงเย็นถึงทุ่มหนึ่งนะครับนะ นี่ครับก็เป็นอาหารเช้านะครับ ก็ที่พักราคาก็ประมาณ 250,000 250,000 ก็ประมาณสัก300 กว่า 400 บาทนะครับก็มีอันนี้ให้ทานนะครับที่พักก็ถือว่า ทั่วไปครับไม่ได้ว่า อะไรมากครับประมาณอาจจะเก่าหน่อยที่นี่นะครับแต่ที่นี่ friendly นะครับ มีมิตรภาพดีนะครับแล้วก็ มีเบียร์ให้ทานแล้วก็มีอาหารเช้าให้ด้วยครับผม อาหารเช้านี่ภาษาเวียดนามเรียกว่า ăn sáng นะครับ ăn sáng ăn แปลว่ากินนะครับกินเช้านั่นแหละฮะ sáng นี่ผม น่าจะมีความสัมพันธ์เกี่ยวข้องกับภาษาไทยนะครับเพราะของเรา ก็คำว่ารุ่งสางนะครับนะฮะ ก็ยังมีอยู่นะมีหลายคำที่ภาษาเวียดนามภาษาไทยคล้ายกันนะครับ ผมก็นั่งทำงานไปแล้วก็ทานอาหารเช้าไปนะครับ เราพบกันใหม่ครับกับ Channel feelthai ใน YouTube ครับ เก็บเรื่องราวการเดินทางมาฝากกันครับ สวัสดีครับทิ้งภาพไว้ที่ ถังเบียร์นะครับ เดี๋ยวตอนเย็นเจอกันสวัสดีครับ